โอ้ยอากาศก็ร้อนครับ มะนาวก็ร่วงเต็มเลยครับนี่ครับ เราจะรดน้ำสักหน่อยครับนี่ครับ น้ำก็เสือกไม่ไหลครับคุณผู้ชมครับ โอ้หรือว่าไม่ได้จ่ายค่าน้ำครับเนี่ย ก็จ่ายแล้วนะครับทำไมไม่เปิดน้ำครับ เปิดแรงๆก็ไม่ได้เนาะประปาเนี่ย ทำยังไงเนาะ รดเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่ครับ ไม่ถึงดินเลยครับ ไม่ถึงในดินเลย ทำยังไงครับ วันนี้ต้องแก้ปัญหาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ น้ำหยดครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับ วิธีทำน้ำหยดครับนี่ครับ หยดนิดเดียวครับ หยดติ๋งติ๋งติ๋งแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราดึงลงมานะครับ ลงมานิดนึงครับเนี่ยครับเขาจะหยด อย่างเยอะเลยครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเราหมุนขึ้นนะครับ เราหมุนขึ้นไปนะครับ คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันก็จะหยดนิดเดียวเองนะครับ มันก็จะเป็นการหยดไปตลอดครับ หยดได้ 2-3 วันเลยครับนี่ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการทำน้ำหยดครับ ทำยังไงครับ ให้ต้นไม้ของเราชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาเรารดน้ำนะครับ เราจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำหยดครับ ด้วยสิ่งนี้ครับ แค่ขวดน้ำขวดเดียวเนี่ยครับ สามารถหยดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เป็นวิธีง่ายๆด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆครับ เรา รดน้ำไม่ไหวนะครับ เราแค่ใช้สิ่งนี้ครับ ใช้น้ำหยดของเราเนี่ยครับ สามารถไปวาง กับต้นไม้ของเราได้ ทุกต้นเลยนะครับ แล้วเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะครับ เพียงเราทำ น้ำหยดนี่แหละครับ ก็สามารถหยดได้ถึง 2-3 วันนะครับ เราไม่ต้องไปรดน้ำบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการทำน้ำหยดด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำน้ำหยดนะครับ ก็จะมีขวดน้ำพลาสติกเก่าๆนะครับ เราใช้แบบไหนก็ได้นะครับ จะเป็นขวด น้ำอัดลมก็ได้นะครับ หรือว่าขวดน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เราไม่ต้องเอาครับ เราแกะทิ้งเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดตูดนี่ครับ ใช้เลื่อยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราก็ตัดไปเลยครับ2รู3รูก็ได้ครับ ตัดเลยครับ3รูครับคุณผู้ชมครับ ทำไมถึงตัดรูครับ เพราะว่าเราจะได้ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำลงไปตรงนี้ครับ ตรง ก้นตูดเนี่ยครับ ก้นของขวดพลาสติกเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะครับคุณผู้ชมครับ เจาะตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เจาะตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มาเจาะตรงฝาครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อเราเจาะเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็หาเชือกครับ หาเชือกหรือว่าด้ายก็ได้นะครับ หรือว่าผ้าเศษผ้านะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราก็หาเชือกประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดครับ แล้วเราก็ทำการสอดครับคุณผู้ชมครับ สอดเข้าตรงรูที่เราเจาะไว้เมื่อกี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการขอดครับคุณผู้ชมครับ ส่วนปลายตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็ทำเกลียวครับ เป็นเกลียวเกลียวเลยครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้เป็นทั่วอย่างนี้ครับ เป็นรอบๆเลยครับ นี่ครับ เมื่อเราหมุนเสร็จแล้วเราก็ขอดครับคุณผู้ชมครับ ขอดปมเลยครับ ขอดเป็นปมอย่างนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเลื่อนก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่นี่ครับ ใส่ในขวดเลยครับ ส่วนตัว รูเนี่ยครับ ส่วนรูนี่เราก็หา ลวดครับคุณผู้ชมครับ ก็กะระยะเอาครับ เวลาเราจะแขวนนะครับ นี่ครับ ของนี้เราก็ทำให้มันงอนะครับ เอาไว้แขวนกับเอาไว้แขวนนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนตัวนี้ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ ใส่ตรงตูดเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็แขวนอย่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำด้วยกันเลยนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ น้ำหยดครับ การทำน้ำหยดครับ เสร็จแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เราจะใส่น้ำลงไปครับ เวลาเราใส่น้ำครับ มันก็จะไหลเข้ารูตรงที่เราเจาะไว้เมื่อกี้ครับนี่ครับ นี่ครับ เข้าหมดเลยครับ ส่วนตะขอเนี่ยครับ เราก็มาใส่แล้วครับ คุณผู้ชมครับ ใส่ตรงนี้เลยครับ นี่แหละครับ เสร็จแล้วเราก็เทสดูครับ นี่ครับ ไหลแล้วครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการให้หยดเราก็หมุนครับ เนี่ย มันจะหยดแล้วครับ ติ๋งติ๋งติ๋งเลยครับ เวลาเราดึงลงครับ มันก็จะไหลแรงครับ แต่เวลาเราหมุนนะครับ มันก็จะหยดครับ คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปแขวนตรงต้นมะนาวของเรากันเลยนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นตะขอครับ แล้วก็แขวนไว้ครับ ตามกิ่งนะครับ ตามกิ่งของมะนาวครับ นี่เวลาเราแขวนเสร็จนะครับ เราก็มาดูครับ น้ำของเราหยดไหมครับผม นี่ หยดตลอดนะครับ คุณผู้ชมครับ หยดนิดเดียวเองครับ แต่เวลาเราดึงลงนะครับ ดึงลงอีกนิดนึงน้ำเขาจะไหลแรงเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ไหลแรงแบบนี้เราก็ปรับนะครับ เราก็หมุนขึ้นครับ เพื่อให้มันหยดช้าลงนะครับ นี่ครับ มันก็จะหยดประมาณนี้ครับ ติ๋งติ๋งติ๋งอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเราจะหมุนอีกครับ แล้วก็ปรับอีกครับ ให้มันหยด ออกพอประมาณนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวน้ำเวลามันหมดนะครับ เราก็มาเติมตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการทำน้ำหยดนะครับ เวลาเราปลูกต้นมะม่วงหรือว่าต้นอะไรเยอะนะครับ เรารดน้ำไม่ทั่วถึงนะครับ เราก็ใช้ แค่ขวดน้ำพลาสติกเก่าๆของเรานี่แหละครับ สามารถมาทำน้ำหยดได้นะครับ ไม่ต้องเสียแรงเสียเวลาด้วยนะครับ ในการลดครับ ก็ลดได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะครับ ขวดนี้ครับคุณผู้ชมครับ เวลามันหมดเราก็มาเติม น้ำอย่างเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ คลิปนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ การทำน้ำหยดครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ